มีเหตุผลมากมายอยู่ในหัวที่ยังนึกกลัวไม่กล้าจะบอกไป ก็ไม่รู้ว่าเธอจะฟังไหม พร้อมจะเข้าใจและรับไว้เธอได้รู้ ดีเสียกว่า ถ้าหากความรู้สึก นั้นส่งให้กัน แบบไม่เปิดเผยตัว จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ และไม่ต้องการอะไรจากเธอทั้งนั้น ไม่ต้องสงสัย หรอกแค่เธอรับไปจากฉัน แค่นั้นก็สุขใจ
เรื่องใจของคนมันแปลกเชื่อไหม หากเธอรักใคร หมดใจ ของเธอ ต่อให้เขาทำให้เจ็บ ให้ช้ำเหลือเกิน แต่เธอจะคิดว่าไม่เป็นไร รู้ไหมทำไมฉันต้องอยู่ข้างๆเธอ ทั้งทั้งที่เธอทำฉันเสียใจ ก็เพราะเธอคือทุกสิ่งก็เพราะเธอคือทุกอย่างก็ไม่มีทางจะลบเธอจากหัวใจ เมื่อรักนั้นคือทุกอย่างแค่คำว่าแพ้ ทำไมฉันจะให้เธอไม่ได้
กลับเข้าสู่รายการ Star Stage ค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็ก Baby Love Toyota และผลิตภัณฑ์กิฟฟารีน Face Contour Applicator ค่ะ และสำหรับเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเพลงจากสองหนุ่มเดอะสตาร์เพลงอะไรคะ
ครับ เออของน้องแอมก่อน
ของแอมเพลงแค่คำว่าอภัยครับผม
ครับผมของผมชื่อเพลงว่าความห่วงใยจากใครบางคนครับ
ค่ะ
เป็นซิงเกิลพิเศษทั้งคู่อย่างงี้
ใช่
ถามถึงอัลบั้มนี้บ้างดีกว่าค่ะว่าทั้งห้าหนุ่มนะคะได้ร่วมงานกับพี่ดี้นิติพงษ์ซึ่งถือได้ว่าเป็น
อืม
นักแต่งเพลงอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง
เป็นพี่ดี้นิติพงษ์เนี่ยเป็นแบบบุคคลที่แบบว่าสุดยอดแล้วนะครับของวงการเพลงแล้วก็ได้ได้ทำถวายพระองค์ท่านด้วยนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติกับชีวิตมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ
บอมครับ
ก็ดูซีเรียส
ก็เหมือนกับจริงๆก็เหมือนกับอาร์ตนะครับแล้วก็รู้สึกแบบจริงๆก็เกรงๆครับเพราะว่าเขาเป็นมือระดับประเทศเลยใช่ไหมครับแล้วก็เขาเก่งแล้วก็เหมือนแต่งเพลงดีๆมาหลายๆเพลงแล้วก็เราก็เออรู้สึกก็ดีใจครับแล้วก็ทำเต็มที่ด้วยนะก็
ค่ะ
ก็รู้สึกดีครับผม
ค่ะ
มิวสิคครับ
ก็ตอนแรกที่ได้รู้ว่าได้รับโปรเจกต์นี้ใช่ไหมครับก็เกรงนิดๆว่าแบบเฮ้ย เราจะทำได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็กลัวว่าแบบเฮ้ยเราเราจะทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนกับพี่ดี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นโปรดิวเซอร์ที่
ค่ะ
ศิลปินทุกคนใฝ่ฝันที่จะได้รับโอกาสแบบนี้อะไรเงี้ยวันนี้เราก็แบบได้รับโอกาสแบบนี้ก็รู้สึกโอ้โหเยี่ยมไปเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแอมกับดิว
แอมขอขอบคุณพี่ดีแล้วกันครับที่เลือกพวกเรามาอยู่ในโปรเจกต์นี้
ค่ะ
อย่างน้อยเราก็เป็นนักร้องหลายคนอาจจะรู้ว่าอยู่ต่างค่ายกันอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราเป็นสัญลักษณ์ว่าขนาดนักร้องที่อยู่ต่างค่ายกันยังสามารถร่วมร่วมงานกันได้รักกันได้คนไทยก็ยังสามารถรักกันได้ครับ
อือหือ
ค่ะ
ครับผม
เอาไปสมุดแล้วล่ะ
อ่ะงั้นข้ามดิวไป
จะพูดอะไรดีล่ะ ไม่คือตั้งแต่แรกที่ผมได้ยินโปรเจกต์นี้คือแบบว่าส่งเพลงมาเฮ้ยดิวเนี่ยเดี๋ยวไปร้องเพลงกับพี่ดีนะฟังคำแรกหูผึ่งแล้วก็ไม่คิดอะไรแล้วครับ ไปเลยลุยเลย
อย่างอย่างที่น้องๆทั้งห้าคนบอกแล้วก็รวมถึงพี่ดี้บอกไปแล้วเนี่ยนะครับว่าเป็นโครงการที่รวมเอาแบบไม่แบ่งค่ายจริงๆทั้งคนที่อยู่เบื้องหน้าแล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็คนอยู่เบื้องหลังด้วยคนทำเพลงคนเขียนเพลงคน arrange ดนตรี
นี่อย่างอย่าง อย่างเพลงนี้ครับคนเขียนคือพี่ชมพู
ใช่ครับชมพู
อ่าฮะ
อ่าพี่ชมพูฟุตตี้
ฟรุตตี้ ครับครับผม
ครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในแง่ของมิวสิกวิดีโอก็เปิดโอกาสให้กับคนไทยโดยเฉพาะที่เป็นน้องๆนิสิตนักเรียนนักศึกษา
ใช่
อืม
ใช่ครับใช่
เขาเขามีโครงการเงื่อนไขอะไรยังไงนะครับ
ก็จริงๆแล้วคือสำหรับผมนะในในความเห็นผมเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับเอกชนแล้วก็มีมีทั้งหมดรู้สึกเป็นสี่มหาลัยครับ
อืม
ครับผม
มหาวิทยาลัยก็คือ
ค่ะ
มี
มี
ลาดกระบัง
จุฬาลงกรณ์
ครับ
มหาวิทยาลัยรังสิต
ครับผมของคุณ
นะฮะแล้ว
ลาด
ของคุณ
ก็อ่าลาดกระบังแล้วก็
ลาดกระบัง ครับแล้วก็
ก็ศิลปากร
ศิลปากรพี่ดิว
ใช่ครับ
อือหือ
สี่สถาบันนี่คือทำกี่เพลงคะ
ทั้งทั้งอัลบั้มเลย
สิบเอ็ดทั้งอัลบั้ม
ทั้ง
สิบเอ็ด
อัลบั้ม
สิบ
เพลง
สิบเอ็ด
เอ็ดเพลง
ใช่
เพลงครับ
ครับผม
ก็คือจะแบ่งกันไปว่ามหาลัยไหนทำเพลงไหน
อือหือ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
ได้ได้ได้มีโอกาสดูมิวสิกวิดีโออะไรเงี้ยครับ
ได้มีโอกาส
ดูแล้วครับดูแล้ว
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ทำไมชี้อย่างนั้นหมายความว่ายังไงอะ
พี่อาร์ตครับตอนสุดท้ายครับผม
ช่วยช่วยช่วยกรอมดูตอนท้ายของของอาร์ต KPN เออ
ของมิวสิกวิดีโอนะครับ
ตอนท้ายมันจะมีช่วงที่แบบเดินเดินกลับใช่ไหมครับแล้วก็
เออ
ค่ะ
ให้สังเกตดูคนด้านด้านซ้ายสุด
ซ้ายสุดซ้ายสุดเออ
จะเป็นยังไงคะ
อาร์ต
แล้วลองดูลองดู
เล่าหน่อยสิ
ก็นึกนึกว่าเขาเขาเลิกถ่ายเสร็จแล้วนะครับนึกว่าเขาให้เดินกลับไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็เดินแบบ
อ้าวทำไมหรอ ค่ะ
อย่างเงี้ย
ไม่มี
แล้ว
สบายสบายแล้วงี้
แล้วก็มาดูอ้าวพี่เขาตัดออกมาออกนี่หว่า
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสบายแต่มีสะดุด
มีสะดุดส้น
เออ
รู้สึกว่า
ตัวเอง
สะดุดรองเท้าตัวเอง
รู้สึกว่าจะ ตกรองเท้าด้วยนะ
แล้วเขาคงคิดว่าภาพนี้แหละเป็นช็อตที่ธรรมชาติและมีเสน่ห์ของอาร์ต KPN มาก
ธรรมชาติ
อาร์ตก็เลยชอบเลย
เออ
<laughs> เราก็มีภาพให้ดูไปขนาดนี้นะครับคงจะพอ
ครับ
ค่ะ
นึกออกเลย
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมนะครับมาถึงโชว์ปิดท้ายในช่วงนี้ดีกว่านะครับตะกี้เป็น The Star ไปแล้วเรียบร้อย AF บ้างดีกว่า
ได้ครับ
ครับผมมาคนเดียวซะด้วย
มาคนเดียวครับวันนี้
เพลงอะไรสักโชว์หนึ่งครับ
เป็นซิงเกิลใหม่มิวเพิ่งร้องเสร็จสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวจะร้องให้ฟังที่นี่เป็นที่แรกเลยครับ
อ๋องั้นยกเวทีให้กับมิวสิคครับนั่นก็คือเพลง
เหมือนเดิมไปทุกวันครับ
เชิญครับ
ยังคงเฝ้ามองหา ยังมาเพื่อรอพบเธอที่เดิมอยู่ทุกวัน อืม ที่เก่าที่ตรงนั้น ที่ฉันนั้นเคยมีเธอข้างๆกาย ครั้งก่อน ความทรงจำฝังอยู่ภายในหัวใจ และคิดถึงเธอยังไม่เคยเปลี่ยน มันมีเหตุผลมากมายให้เธอจากฉันไป แต่ทั้งหัวใจ อยากรู้เหลือเกินเธอเป็นเช่นไร โอ้ ฉันยังห่วงใยในความหวังดียังมี ให้เธอ และแม้เธออยู่แสนไกล ขอให้คำว่ารักคอยกอดเธอไว้ ให้อุ่นใจ คืนที่เธอเหงา เธอหนาว ไอ้รักฉันจะเคียงข้างเธอ เหมือนดังเดิม แม้เราไม่ได้เจอก็ยังคงรักตลอดไป ให้เธอจำไว้ ว่ายังมีฉันยังอยู่ตรงนั้น โอ้ ให้รู้ว่ามีแค่เธอทั้งหัวใจ เนิ่นนานเท่าไรที่ยังรักเธอเหมือนเดิมไปทุกวัน โอ้